ก็จะแต่งกับสาวเวียดนามพ่อก็จะมอบบ้านให้หลังหนึ่งบ้านหลังนี้นี่มีเนื้อที่หกไร่ บ้านเดี่ยวนะหกไร่
อืม ครับ
แล้วก็อยู่อย่างคฤหาสน์อะไรงั้น
อืม
คือพ่อเขานี่เป็นคนรวย เป็นคนออสเตรเลียถ้าเป็นเศรษฐีออสเตรเลียนี่ก็แนวหน้าเหมือนกัน
อืม
ก็มีเงิน มากมายพอสมควรแต่เงินทั้งหมดที่เขามีอยู่แต่ส่วนตัวนะเนี่ยส่วนตัวที่มีอยู่นะสองหมื่นล้าน
อื้อฮือ
สองหมื่นล้านเหรียญ
ครับ
ส่วนที่เป็นของลูก นั้นไม่นับลูกนี้เขาจะขายเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องโทรศัพท์
อืม
ก็เขาก็รวยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามไม่ได้ไม่ได้ห้ามไม่ได้คัดค้านแต่เรามาคิดเองว่า ถ้าเกิดพ่อไม่อยู่ลูกนี้จะมีปัญหา คือคือจิตมันมันจะคิดไปก่อนแล้วว่า
อืม
ต้องมีปัญหา เขาอาจจะฟ้องจะร้องอะไรก็สารพัดเนี่ย
อืม
เรา ได้ด้วยน้ำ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 พักน้ำแรงของเรา
พักน้ำแรงของเราดีกว่าครับ
จะดีกว่าเพราะฉะนั้นเลยเลยตัดสินใจว่าไม่เอา
อืม
แต่งงานครั้งที่หนึ่งที่หนึ่งนั้นก็คือ พ่อมั่นไว้ให้ตั้งแต่ <laughs> อยู่ในท้องอันนั้นก็พลาดไปไม่ได้
ครับนั่นคือเราปฏิเสธไปแล้ว
ปฏิเสธไปแล้ว
เหตุผลที่ปฏิเสธก็เพราะว่า
รักในการบวช
สง รักในการบวช
มาก
แล้วก็เป็นเขาเรียก อุบายของ เจ้าอาวาสด้วย ที่ไม่ให้หลวงพ่อสึก
ก็ ก็ก็คงจะเป็นเป็นที่ดวงของเราด้วย
ใน
นี่ฝ่ามือเขาบอกว่าฝ่ามือนี่
อาจจะเสียชีวิตใช่ไหมมรณะ
จะมี อ่ะ ไม่ไม่ใช่ฝ่ามือนี่มีกากบาทอยู่อย่างนี้เขาบอกว่าฝ่ามือนี้จะไม่มีคู่
อ๋อ ครับ
ให้หมออันนี้ถ้าถ้าตามหมอดูนะ
ครับ
ไม่มีคู่ แล้วก็ถ้าแบบนี้ถ้ามีคนมามาทำร้าย
ครับ
หรือว่ามาใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยคนนั้นต้องมีอันตรายทันทีเลย ก็ก็ก็เป็นจริงๆด้วย
อืม ครับ
ก็ปีมีอยู่ปีหนึ่งเอาหลวงพ่อนาคที่ว่าไปเสี่ยงทายเนี่ยเอามาที่อู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณเนี่ย
อืม ครับ
จะมาหาเงินไปสร้างโบสถ์ชาวบ้านบางคนไม่เข้าใจ เขาก็หาว่าเราไปลักไปขโมยมา
อืม
มามากับมากับมัคทายกวัดนั่นแหละมาจะไปหาเงิน
ครับ
ก็ใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานาผลสุดท้ายโดนยิงปากอ่ะไอ้คนนั้นน่ะนะ
อืมโอ้โฮ
ไอ้คนที่ว่าหนัก
ครับ
โดนยิงปากทะลุแก้ม ยิงเข้าแก้มซ้ายทะลุแก้มขวา ไปเป็นหน้าผีไปเลยแล้วอยู่มาทรมานมาตั้งหลายปีแล้วผลสุดท้ายก็ตายอันนี้คือคนใส่ร้ายเรานะ
อืม
แล้วก็มาอยู่อยู่นี้ก็เหมือนกันสามคนแล้วอยู่มาอยู่บ่อพลอยนะ
อืม ครับ
มาใส่ร้ายป้ายสีก็สามคนแล้วก็เรียกว่าไปกันแบบหน้าหน้าสังสังเวชสลดใจเลย
อืม ได้รับกรรม
คือตามที่จริงเราเราไม่เคยไปทำอะไรเขานะคือมีแต่แผ่เมตตาให้
อืม ครับ
ก็พระพุทธเจ้าตรัสว่าเราอย่าไปอะไรอาฆาตจองเวรจองกรรมเลย เขาผูกเวรผูกกรรมกับเราก็เป็นเวรเป็นกรรมของเขา
อืม
เราอย่าไปผูกตอบหมากัดอย่ากัดตอบหมาเห่าอย่าเห่าตอบเราก็แผ่เมตตาให้เขาอย่างเดียวแล้วก็ถือเอาหลักนี้มาผลสุดท้ายก็อย่างว่า
อืม อืม
อยู่ไม่ได้พวกนั้นก็ต้องไป
อื
ผู้หญิงแต่ละคนมานี่ก็ไม่ได้หน้าตาธรรมดานะมีแต่ระดับนางงามทั้งนั้นเลย
ระดับนางงามเวียดนามเลย
นางงามหนองคายคนหนึ่งแล้วก็เมืองไทยอีกคนหนึ่งเวียดนามอีกคนหนึ่งสามคนนี่นะ
อืม อืม
มีแต่ระดับสวยๆนั่นก็คือพ่อเขานี่เขาจะเป็นคนพิถีพิถัน แล้วเขาจะมีรูปร่างหน้าตาไม่ได้เอารูปให้ดูนะเขาพ่อเขารูปหล่อนะเหมือนกับ
อืม อืม
พระเอกหนังเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าเขาแพ้ลูกชายว่างั้น
ครับ
<laughs> แพ้แพ้ตอนไหนแพ้ตอนที่ว่าศรีธนญชัยที่เขายอมจริงๆนั่นก็คือบอกว่าจะเอาคนเล็กเนี่ยคนเล็กอายุเจ็ดขวบ
ครับ
<laughs> ไอ้คนโตอายุอะไรยี่สิบตอนนั้นนะนะ
อืม ครับ
อ่าเขาบอกตีหัวกระทบคาดนี่ เขาก็นึกว่าเราก็ว่าเราแน่แหละยังแพ้ไอ้ไอ้ศรีธนญชัย
ครับ
<laughs> ผลสุดท้ายก็มาประมวลความว่า สรรพสิ่งทั้งปวงเกิดขึ้นในเบื้องต้นผันแปรในท่ามกลางและก็ดับไปในที่สุด ตอนที่มาเราก็มาตัวเปล่าตอนที่ไปเราก็ต้องไปตัวเปล่าอีก จึงกล่าวเป็นคำสรุปคติธรรมว่า ยศและลาภหาบเอาไปไม่ได้แน่
ครับ
เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชนร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเมื่อเจ้ามาแต่มือเปล่าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปแต่มือเปล่าเหมือนเจ้ามา เพราะฉะนั้นให้นึกถึงความตาย ให้ทุกๆวันเอาไว้ เป็นกรรมฐานข้อหนึ่งเรียกว่ามรณานุสติกรรมฐานคือนึกถึงความตาย นึกถึงความตายสบายนักมันหักรักหักหลงในสงสารบรรเทามืดโมหันอันตการทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ ฉะนั้นเมื่อเรานึกถึงความตายก็ทุกคนต้องตายหมด อันความตายชายนารีหนีไม่พ้นจะมีจนก็ต้องวายตายเป็นผีถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันทีไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา ตายเอ๋ยตายแน่หนุ่มหรือแก่ตายแน่ไม่มีหลอแม้แต่หมอก็ยังวายตายเหมือนกันเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราก็อยู่ประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งจะเป็นหนทางพ้นทุกข์ถ้าไปประกอบด้วย อะไรประกอบด้วยบุคคลที่สองที่สามที่สี่คือมีครอบครัวแล้วจะเป็นหนทางเข้าไปหาทุกข์นั่นเองจะหนีออกจากทุกข์ไม่ได้พระพุทธเจ้าหนีออกจากออกจากวังมาก็เพราะอะไรเพราะเห็นความตายอยู่ข้างหน้า ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไปแล้วจะเป็นทางพ้นทุกข์ได้ท้ายที่สุดนี้ขออานุภาพแห่งบุญและคุณพระศรีรัตนตรัยมารวมกันเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาลให้ท่านผู้ชมทุกท่านหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดให้สมปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร
อ๋อถูก ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ประวัติของหลวงพ่อแล้วก็คติธรรมที่แบบสอนใจมากเลยนะครับประวัติของหลวงพ่อส่วนหนึ่งนะผมฟังแล้วก็เหมือนหลวงพ่อจรัญทิตตธรรมโมเลยตรงที่ว่าพอหลวงพ่ออยากจะสึกแล้วก็ เจ้าอาวาสก็ไม่ให้สึกนะฮะแต่ของหลวงพ่อจรัญเนี่ยถ้าสึกไปแล้วจะเกิดอุบัติเหตุอันตรายนะครับก็เลยต้อง บวชจนถึง ปัจจนถึงมรณะเลยนะฮะแล้วก็ขอให้ได้รับผลกรรมในชาตินี้ชาติหน้าไม่ต้องได้รับนะหลวงพ่อก็เลยโอ้โหประสบเรื่องราวกฎแห่งกรรมค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับส่วนของ หลวงพ่อมหาบุญฤทธิ์อโสโกเจ้าวาดวัดถ้ำเขาเขียวก็คล้ายๆกันนะแต่ทีนี้ก็จะมีเรื่องเรื่อง ที่ไม่เหมือนกันตรงที่ว่าเรื่องของที่ผู้หญิงหลายๆท่านนะที่มาชอบแล้วก็จะให้หลวงพ่อแต่งงานแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็สรุปแล้ว ไม่ได้แต่งเลยนะฮะแล้วหลวงพ่อปฏิเสธหมดเลยเพราะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะแล้วก็ จิตของหลวงพ่อที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับยังไงเทปนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับ